สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบเล่นเกมออนไลน์บนมือถือครับผม โดยที่เราต่อในส่วนของตัว Wi-Fi 6 จากตัว Pocket Wi-Fi ของค่าย DLink DWR-U2100 5G ตัวนี้นั่นเองครับ ดีไซน์สวยๆ แบบนี้เลยเพื่อนๆ ปล่อย Wi-Fi 6 แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมแบตอึดนะครับ เปิดใช้งานต่อเนื่องในส่วนของตัว Pocket ตัวเนี้ย 10 ถึง 11 ชั่วโมงนะครับทำเป็น power bank ได้นะครับ พอร์ต Type C อยู่ข้างล่างเลยเพื่อน เปิดในส่วนของระบบมานะครับ เป็นแบบ touch screen นะครับ สามารถที่จะดูส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ 4G 5G นะครับ ตัวเนี้ยสามารถตั้งค่าเองได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะดูในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi Password ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ชื่อ Wi-Fi Password อะไรนะครับ ก็จะโชว์ตรงนี้ได้เลยเพื่อนๆลองดูกันได้กรณีที่เราลืมนะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับในส่วนของมือถือนะครับ ที่รองรับ Wi-Fi 5 GHz นะครับ ตัวนี้เลยเพื่อนๆต่อ Wi-Fi 6 จากตัว Pocket Wi-Fi D-Link อยู่นะครับ กับตัวเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ ในส่วนของตัว 5G Unlimited นะครับ จุดที่ผมอยู่ก็วิ่งไปประมาณสักความเร็ว 5G นะครับ 160 กว่าเมกะบิต per sec นะครับ ขาอัปโหลดอยู่ที่ 30 กว่าเมกะบิต per sec ก็ถือว่าแรงนะเพื่อนๆ จะไลฟ์สดเล่นเกมคอมพิวเตอร์เล่นเกมมือถือนะครับ ต่อสายได้เลยคอมพิวเตอร์แทนสายแลนนั่นเองครับผม ในส่วนของอินเทอร์เน็ตก็จะขึ้นนะครับ ในส่วนของการใช้งานเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นกันขอเปิด TikTok ก่อนเพื่อน เราจะไถ feed นะครับ TikTok อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะถ่ายแบบนี้ได้เลยนะครับ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูกันนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ เล่นเกมแชร์ Wi-Fi หลาย ๆ เครื่อง สูงสุดอยู่ที่ 40 เครื่องนั่นเองครับผม ลื่นๆ แบบนี้ไม่มีหมุนนะครับ ตัวนี้ขึ้นสัญญาณ 5G เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนะครับผมตัวนี้เลย เล่นเกมออนไลน์บนมือถือนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้พวก ROV PUBG Call of Duty Mobile นะครับ ในส่วนของตัว Smash Legend ตัวนี้ครับ เล่นเกมสนุกๆนะครับ ตัวนี้นะครับ คลายเครียดได้เลยนะครับ ลองดูนะ แชร์ Wi-Fi เนี่ยแบบ 10 ถึง 11 ชั่วโมงแบตอึดมากนะครับ มือถือแบตจะหมดเราก็สามารถที่จะต่อตัว Pocket ผ่านสาย C2C C2 Lightning ครับ ชาร์จมือถือเราได้ด้วยนะ ชาร์จ iPhone นะครับ ชาร์จ iPad ชาร์จมือถือนะครับ เป็นแบตสำรองนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยนะ ไปเล่นเกมสัก 2 แมตช์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปเล่นเกมออนไลน์นะครับ ใส่ซิม True dtac AIS นะครับ 5G เน็ตไม่อั้น เอามาใส่กันได้เลย ในส่วนของตัว NT นะครับ 4G แบบ Max Speed เอามาใส่กันได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi ตัวนี้นั่นเองครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จากที่ผมใช้งานนะครับ ตัวเครื่องไม่มีรีนะ ไม่มีรีเครื่องเองนะครับ ผมเปิดเนี่ย3ถึง4ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะ test นะครับ เปิดจนแบตหมดนะครับ สัก 10 ชั่วโมงนะครับ ว่าจะ นี่หรือเปล่านะครับผมว่าจะรีเครื่องไหมนะครับว่าจะแฮงหรือเปล่านะครับเรารอดูกัน สนุกสนุกเลยเพื่อนเห็นไหม โอเคขอดูปุ่มนะเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ อุ้ยโอ้โห นี่ไงเพื่อนๆได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเลยสิ ไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้นะครับปกติแต่เกมฟันนะครับตัวฟันนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตัว ก็ประมาณนี้เลยนะครับเกมออนไลน์นะครับ Smash Legend นะครับ ใครที่จะเอาไปใช้งานเล่นเกมออนไลน์ PUBG Apex Legends ก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับตัว 5G กรณีที่หอพักอพาร์ตเมนต์นะครับ เน็ตสายเข้าไม่ถึงตัวนี้เหมาะเลยเพื่อนไม่ว่าจะพกพาติดรถหรืออะไรเงี้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะจบละ รัวยิงก่อนนะครับ Smash Legend นะครับตาย3ถ้าเกิดตาย3คือแพ้นะเพื่อนๆ Smash Legend ตัวนี้ สนุกสนุกเลยใช้จอยได้ด้วยนะข้อดีคือไม่ต้องไปตั้งค่าจอยด้วยนะครับจอยไวเลสทั่วไปสามารถต่อได้นะตัวนี้ โอเคนะครับชนะเรียบร้อยแล้วครับแมตช์แรกนั่นเองเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนนะตัวนี้ไม่ค่อยคล่องเลย Smash Legend นะครับผม เล่นเกมลื่นๆไม่มีกระตุกเลยนะครับเพราะว่าตัว 5G ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับเน็ตแรงเพื่อนๆออกปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัว
You're finally here. Ready when you are. You're here! Great! It's time to take off.
ขอเปลี่ยนตัวน่าจะนี่ไงดาบเนี่ยเล่นสนุกครับผมลองดูอีกสักแมตช์หนึ่งเพื่อนตัวนี้นะ ลองดูแมตช์หนึ่งนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้งานกันนะครับตัว DLink DWR-U2100 นะครับเล่นเกมออนไลน์แบบนี้ก็ได้แชร์ Wi-Fi Hotspot อัปโหลดคลิปไฟล์ใหญ่ๆนะครับ 4K อะไรเงี้ยกับตัวซิมที่เป็นแบบ Unlimited 5G ตัวนี้เหมาะเลยเพื่อนเอาไว้พกพาได้กรณีที่เราไปไลฟ์สดนอกสถานที่ไปในส่วนของตัวทะเลอะไรเงี้ย สามารถพกพาได้เลยนะตัวเราเตอร์ก็ตั้งอยู่ที่บ้านนะครับผมก็แล้วแต่เลือกกันนะครับแต่ตัว Pocket Wi-Fi คือยืดหยุ่นนะครับผม ลองดูกันได้นะครับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมเลยตัวนี้นะครับโคตรอึดเลยเพื่อน มานะครับผมสูสีป่ะตัวนี้ สูสีนะครับสูสีได้ชนะไป1ตัวนะครับ ขอวนก่อน ฟัน เราต้องฟันนะครับผม อุ้ย เจอตัวใหญ่ ฟันดิ อุ้ย โอ้โห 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 เออ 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 ฟัน เออ เออ เรียบร้อยนะครับผม จัดไป2นะครับ ถ้าเกิดชนะ3รอบคือชนะเลยนะครับผม ใครที่เล่นเกม Smash Legends แบบนี้นะครับผม เล่นผ่านจอย controller นะครับ wireless ได้เลยเพื่อนๆ โอ้โห แตกไป1นะครับ แตกไป1นะครับผม ฝั่งนนแตก2เออ เออ เออ เราต้องเข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เออ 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 เรียบร้อยสิครับผม แต่อีกรอบหนึ่งก็จบเลยนะครับ เราจะชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ชนะเรียบร้อยนะสำหรับเกมที่2นั่นเองครับผม ก็ลองดูกันได้นะครับ ใครที่จะหาตัว Pocket Wi-Fi แบบนี้นะครับ เอาไว้เล่นเกมเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อกันได้นะ เอาไปใช้งานกับมือถือก็ได้ โน้ตบุ๊กก็ได้ ต่อคอมพิวเตอร์ผ่านตัวสาย USB ใช้แทนสายแลนได้เลย เพื่อนๆสามารถกดค้นในแอปเป็นส่วนลดกันได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ